สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chaisita Inpasit ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3 เลขที่ 33 วันนี้จะมาแก้โจทย์กลางภาคส่งคุณครูดนทวัฒน์อาหมานค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากโจทย์กมลศักดิ์ขยายพันธุ์กุหลาบโดยการตอนกิ่งเพื่อจำหน่าย ในวันแรกเขาตอนกิ่งได้ 20 กิ่ง ในวันถัดไปเขาทำได้เร็วขึ้น โดยเขาสามารถตอนกิ่งได้มากกว่าวันก่อนหน้านั้น 5 กิ่ง เมื่อครบ 7 วัน อยากทราบว่าเขาสามารถตอนกิ่งกุหลาบได้ทั้งหมดกี่กิ่ง ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในวันแรกเขาตอนกิ่งได้ 20 กิ่ง และในวันถัดไปเขาสามารถตอนกิ่งได้เพิ่ม 5 กิ่ง ก็จะได้เท่ากับ 25 วันที่ 3 30 วันที่ 4 35 วันที่ 5 40 วันที่ 6 45 และวันที่ 7 50 จะสังเกตเห็นว่าในแต่ละวันเขาสามารถตอนกิ่งกุหลาบได้เพิ่มขึ้นวันละ 5 กิ่ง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  และ 5 กิ่ง จากโจทย์ข้อนี้เราจะเห็นได้ว่าผลต่างร่วมในแต่ละวันที่เพิ่มขึ้น 5 กิ่ง จะได้เท่ากับ 5 โดยสูตรในข้อนี้นะคะ เราจะใช้สูตรอนุกรมเลขคณิต เรามาแทนค่ากันเลยค่ะ จากโจทย์นะคะ a 1เท่ากับ 20 ผลต่างร่วม เท่ากับ 5 แทนสูตร Sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณ 2a 1บวก n ลบ 1 คูณ d เรามาแทนค่าในสูตรกันเลยค่ะ n ก็คือ 7 วัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน 7 ส่วน 2 คูณ 2 a 1 a 1ก็คือ 20 นะคะ บวก n ลบ 1 7ลบ 1 ก็จะเหลือ 6 d เท่ากับ 5 บรรทัดต่อไปค่ะ 7 ส่วน 2 2 คูณ 20 ก็จะได้เท่ากับ 40 บวก 6 คูณ 5 6 5 30 บรรทัดต่อไปนะคะ เราก็จะได้ 7 คูณ 70 ส่วนด้วย 2 ก็จะได้ 490 ส่วน 2 490 ส่วน 2 ก็จะได้ 245 245 เป็นคำตอบสุดท้าย โจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะตอบข้อ 3 ค่ะ จบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ